สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ ก็พามาเก็บถั่วแล้วนะทุกคน ถั่วนะคะ ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันเลยทุกคนดูสิ ก็ออกเยอะตามเคยนะคะ เฮ้ย ตอนนี้นะคะที่บ้านวันเวลาประมาณ อ่า สามโมงนะคะ บ่ายสามนะคะ วันไม่ได้มาดูผักหลายวันมากนะคะ เพราะว่ายุ่งไม่ได้รดน้ำผักมาสองสามวันแล้วนะทุกคน ดูสิ เยอะนะ เก็บผักกันค่ะ เก็บถั่ว อันนี้ลมนะคะ ทุกคน ลมหนาว <laughs> อากาศช่วงนี้ก็กำลังดีเนาะ อย่างว่าเนาะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บถั่ว เก็บถั่ว ถั่วก็นะคะ อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วก็ได้นะทุกคน มันก็ยังออกเรื่อยๆนะคะเนี่ย ถั่วพันธุ์นี้แบบใหญ่มากสิ กุปะ ทำไร ทำไรลูก ทำอะไร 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 ไม่ได้เข้าสวนนานมาก <laughs> นานไหมประมาณสองสามวันได้นะทุกคน งานยุ่งมากๆ <coughs> เดี๋ยวสิตรงนี้ก็ยังเยอะตามเคยนะคะอืมเก็บแป๊บเดียวนะทุกคนเยอะมาก คูเปอร์ก็ตามไปทุกที่เลย อู้อันนี้ซ่อนอยู่ เฮ้ยซ่อนอยู่ตรงนี้ทุกคน อืมแป๊บเดียว มีแตงอยู่ มีแตงอยู่นะคะ โอ้ แตงลูกนี้ ตำแตงน่าจะอร่อยนะทุกคน ก้นมาดูมะเขือ ลูกใหญ่ มะเขือ ดูสิทุกคน น่ากัดกินมาก